ค่ะ กราบสวัสดี คุณผู้ชมนะคะ ขอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะคะกราบสวัสดีค่ะ ในขณะนี้นะคะ เรากำลังทำการไลฟ์สดนะคะผ่านช่องทางเพจ Facebook นะคะของเจ๊ฟองเบียร์นะคะหรือเพจ Facebook เจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะหรือบางคนนะคะอาจจะรับชมบนเพจเจ๊ฟองเบียร์มหารวยแปดแปดแปด นะคะซึ่งก็ อ่าเป็นเพจ นะคะจริง เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะกราบสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ พิมพ์ อ่าแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ อ่ะ กราบสวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะสวัสดีนะคะกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะอ่ะตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะทางช่องทางเพจ Facebook นะคะของเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดหรือเจ๊ฟองเบียร์มหารวยแปดแปดแปดนะคะซึ่ง ทั้งสองเพจนี้นะคะก็เป็นเพจที่สามารถติดตาม นะคะ กันได้อันนี้คือเพจจริงนะแล้วก็ที่สำคัญเลยให้ดูอายอดผู้ติดตามนะคะโปรดระวังนะคะเพจปลอมด้วยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาดึกค่ะแม่ นะคะเนื่องจาก มีไปดูแอนพี่แอนอรดีนะคะเออดิฉันไปดูแอนอรดีอรดีมานะคะเออไปดูนาง ไปตอนประมาณอ่าสองทุ่มครึ่งได้มั้งเออว่าจะไปดูแป๊บเดียวกลับนะคะก็ไป มีงานแถวบ้านนะคะ ก็ไปปุ๊บก็ไปดูคุณแอนอรดี ลงเวทีพอดีเลยค่ะนะคะเลิศไหมเลิศนะคะ ก็อุ้ยเนาะสนุกสนานกันไปก็จะสิ้นปีแล้วเธอเดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วนะคะก็ งานพวกเทศกาลนิทรรศการเยอะแยะจัด นะคะเอออ่ะ มากันต่อนะคะ มาที่เรื่องของเรา ในตอนนี้ที่จะ เกิดนะคะ ความเฮงความปังในวันพรุ่งนี้สิบหกธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่ง งวดนี้นะคะออกวันจันทร์ นะคะ อ่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะคะอ่ะแม่สวัสดีจ้าคุณแม่ คุณแม่ขาเข้ามาแล้วเจ๊ฟองเบียร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สักนิดสักหน่อยนะคุณแม่ แล้วก็คิดถึงเจมากไม่ขึ้นฟีดเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวนี้เหมือนแบบว่า โอ้เหมือนเพจ คือเวลาไลฟ์หรือโพสอะไรคือ เพจจะแนะนำให้ดิฉันโปรโมทเสียตังค์ตลอดเลยอ่ะ โอ้ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้พวกนี้ถูก เออรัฐบาลสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะโปรโมทนะคะ โอ้ชอบไปเสียตังค์เนาะ ว่าจะเก็บตังค์ไว้ตำไทยซะหน่อยเธอ อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอ่ะ ขอให้พรุ่งนี้ก็ ทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ นะคะ สิบหกธันวาสองห้าหกเจ็ดซึ่งเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าแล้วนะคะเออเราจะเข้าสู่ อ่าปีใหม่แล้วนะคะในปีสองห้าหกแปด อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์พิมพ์คุยทักทายได้นะด้านหน้าที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะคะอันนี้คือ ไม่ต้องตกใจนะอันนี้คือธูป อ่า คือต้องบอกก่อนว่าธูปด้านหน้าที่คุณผู้ชมอ่าที่ได้เห็นกันนะคะอันนี้ต้องบอกว่า ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่นะคะคือธูปเท่าฝ่ามือคุณแม่คิดดูแล้วก็มวลสารในการปั๊ม พิมพ์ธูปอันนี้คือ ปั๊มใช้ใช้มือทำอันต่ออันนะคะ แล้วก็มวลสารในการอัด นะคะหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลย อันนี้คือเราถือว่าดิฉันเนี่ยถือว่าเป็นคน เนาะ บุญอาจจะไม่มากแต่อย่างน้อยยังมีวาสนาที่ดีอยู่วาสนาที่ดีตรงนี้คือว่า มี เอฟ ซี มีแฟนคลับลูกเพจที่น่ารักนะคะ น่ารักจริงๆนะ คือเอาจริงๆนะอย่างน้อยอะ ปังหรือไม่ปังหรือยังไงก็แล้วแต่ ก็ยังมี เนาะเออยังมี เอฟ ซี ที่เขาเมตตาจริงๆนะ เออเอาถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือถ้าไม่ปังหรือยังไงก็แล้วแต่นะเออเข้ามาสิบอย่างเงี้ย หลุดสอง บายบายแล้ว อ๋อ ทุกวันนี้เราก็ล่อๆแล่ๆกันเนาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเออแต่ก็ถือว่า โอ้ก็ก็ยังมีการตอบรับที่ น่ารักนะคะ เออบางคนก็บอกโอ๊ยเขาสมเพชเจ๊เปล่าเนาะอืม ไม่แต่อันนี้จริงๆคือร้อยทั้งร้อยแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือ เอฟ ซี หน้าตาดีด้วยนะคะ เออเพราะว่าเจ้าของเพจหน้าตาหน้าตาดีนะคะเออมันก็เลยได้ผลพวงตรงนี้กันไปด้วยนะคะอ่ะ ศูนย์เนาะตายแล้วคุณพระคุณเจ้า อ่ะ แล้วก็ นี่นะคะ ตามมันสะท้อนนะแม่ สำหรับแนวทาง มันก็ไม่คิดว่าจะเป็นเก้าสิบเธอ อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมนะนี่เธอ อันนี้คือควันยังขึ้นขโมงโขงเขงอยู่เลย ไม่ใช่ว่าธูปที่เราจุด เป็นคลิปวิดีโออะไรนะอันนี้จุดกันแบบสดๆเลยนะคุณแม่ แล้วคือ เก้าสิบ อ่ะอันนี้คือใบแนวทางนะคะ ซึ่งใบแนวทางอันนี้เราก็ มีกันทุก งวดงวดอยู่แล้วนะคะต่อให้เราจะจุดธูปหรือไม่จุดธูปแต่อย่าง แน่ๆเลยนะคะ ก็จะมีใบแนวทาง อ่า ในการติดตาม อย่างแน่นอนซึ่ง เก้าสิบ เม็ดเดียว และสดๆร้อนๆก็คือ เก้าสิบหรือสองเก้าเก้าคุณแม่แป๊บหนึ่ง อย่าพึ่ง ถูกแล้วถูกแล้ว สองเก้าศูนย์อ่ะโอเค มาหรือเปล่าไม่รู้ เออเราต้องให้ความเป็น กลางด้วยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่ามาแน่นอน ถ้าไม่มาละจ้า เออเดี๋ยวโฆษณาเกินจริงเดี๋ยวดิฉันโดน อืมเดี๋ยวดิฉันโดนลง ประชาทัณฑ์อีกเธอ เอาเป็นว่ามาหรือไม่มาเราก็ไม่รู้เนาะเออเราก็พูดตามภาษาปะ อืมมาหรือไม่มาเราก็ไม่รู้เนาะแม่เนาะ เราก็ตามภาษา เราปะ อืมเอาแล้วแล้วแต่ความชอบตามกำลังนะคะ เออ เอาพอพอหอมปากหอมคอพอได้ลุ้น เนาะ อ่ะล่าสุดนะคะคนดูก็วูบไปเลยนะคะ สงสัยออกไปเติมเคอุ้ยไม่ใช่ นะคะโอ้เดี๋ยวนี้ไม่เขาไม่ต้องเคเคยแล้วเธอเดี๋ยวนี้เขา พูดบุ๊ก